สวัสดีครับวันนี้พามาดูปั๊มน้ำเพลาลอยครับ อันนี้เป็นขนาดแบบราคาถูกๆย่อมเยานะครับ สำหรับตัวเสื้อเนี่ยเป็นอลูมิเนียมครับ
สลักเลย
ขนาดปั๊ม3นิ้วฮะดูด3นิ้วออก3นิ้วครับผม ดูดก็ลึกอยู่นะเพื่อนๆนะ น่าจะประมาณ10เมตรได้ครับ ส่วนส่งไกลก็ส่งไกลอยู่นะ ประมาณเกือบ40-50 เมตรได้ครับสำหรับปั๊มตัวนี้
โอ้ยยาว
สายยาง ไม่ใช่สายพานเนี่ยยาวนะเพื่อนนะ <laughs> มีการทดรอบมูเล่ด้วยครับ มูเล่เนี่ยใช้ขนาดตัวใหญ่ครับ มูเล่ก็จะมีตัวเล็กนะ มีตัวเล็กเอาไว้ใช้สำหรับเวลาเราขี่ไปนู่นไปนี่ครับ ส่วนตัวใหญ่เนี่ยก็เอาไว้สูบน้ำครับ มันจะช่วย ให้แบบว่าสมมุติเครื่องยนต์หมุนหนึ่งรอบเนี่ยนะด้วยความที่ไอ้พูเล่มันใหญ่นะครับไอ้ตัวนั้นมันก็จะหมุนประมาณสองรอบ3รอบได้ครับเพื่อนนะ ก็จะประมาณนี้ครับผม ตัวเครื่องก็ไม่ได้เร่งแรงครับ ปล่อยให้มันเดินเบานิ่งๆนิ่งกิ๊บเลยฮะ เดี๋ยวจะถ่ายตัวนี้ให้ดูนะ นี่ครับเขาไม่ได้เร่งแรงนะเพื่อนนะตัวคันเร่งเนี่ยไม่ได้เร่งแรงด้วยซ้ำครับ น้ำมันมันรั่วตอนนี้ อันนี้เป็นเครื่องของเขา ทดรอบก็ดีนะ ทดรอบก็ดีครับ เพื่อที่จะให้มันแบบ เราไม่ต้องเร่งแรงอะแต่ไอตัวนี้มันหมุนแรงเนาะ ถ้าตัวนั้นมันเล็กนะครับ รอบมันก็จะ สมมุติตัวนั้นหมุนเครื่องยนต์หมุนหนึ่งรอบเนี่ย พุเล่เครื่องยนต์หมุนหนึ่งรอบ ส่วนไอตัวนี้ก็จะหมุน หนึ่งรอบหรือหนึ่งรอบครึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ถ้าหากตัวเล็กกับตัวเล็กใส่กัน แต่อันนี้ตัวใหญ่ใส่กันมันก็จะ รอบมันก็จะอยู่ที่ ตัวนั้นหมุนหนึ่งรอบส่วนตัวนี้ก็จะหมุน2รอบถึง2รอบครึ่งประมาณนี้ครับ หรือถ้าหากใครอยากให้ได้ใหญ่ๆก็ได้ แต่ว่าเท่านี้ก็กำลังดีนะครับ